ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ช่อง OAKKUNG Channel นะครับ คืองี้นะครับทุกคนคือคลิปอ่าคลิปสอน combo อ่ะเออคลิปสอน combo อ่ะคือแบบวิววิวมันเยอะเอาง่ายคือ สองพัน ก็ถือว่ามันเยอะแล้วนะทุกคนเออผมก็เลยมีกำลังใจมาทำคลิปนะครับ ผมว่าจะเลิกทำซะหน่อยเพราะว่าไม่มีคนดูโอเคแต่ตอนนี้มีคนดูนะ ตอนนี้ผมก็เลยเออจะมาจะมาสอน combo นะครับ คือไอ้ที่เราจะมาสอน combo ก็คือ combo หมัดอิเล็กโตแล้วก็ผลมังกรแล้วก็อ้าวดาบหายแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนผมผมไม่ได้ใช้ดาบทุกคนคือกูจะเอามาทำไมวะเนี่ยคือครับทุกคนก็คือเราใช้แค่อิเล็กโตแล้วก็ผลมังกรนะครับแต่ถ้ามันไม่ตายนะครับทุกคนเอาโพ stun ได้นะโอเคทุกคนคือเราก็ไปดูคลิปกันเลยนะโอ้ยสัตว์เป็นอะไรกับคือวะเนี่ยโอเคครับไปดูคลิปกันเลยผมแนะนำให้ใช้ชิปล็อกสีฟ้านะครับเอ้ยมือถือมันทำยากทุกคนเบ้าเอ้ยเอาใหม่เอาทุกคนมือถือมันอืมผมเล่นแต่ในคอมคือในคอมผมมันกากไงคือเลยไม่อยากจะสอนในคอมมางั้นผมเป็นชิปล็อกสีฟ้าดีกว่าพอพอเดี๋ยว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 มันตายเดี๋ยวมันตาย <laughs> เดี๋ยวน้องผมตายนี่ทุกคนนี่นะครับก็คือคอมโบของผมนะเอ่อเอาง่ายคือมันก็จะหลุดง่ายแหละแต่ไม่รู้อ่ะแต่ที่ผมขึ้นห้าล้านได้ก็มังกรด้วยคอมโบที่นะครับทุกคนโอเคทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ารอบสองรอบสองรอบสองไม่ใช่รอบสองสิจะทำอะไรอ๋อทุกคนผมลืมใส่แว่นผมว่าแล้วทำไมผมบางๆผมลืมใส่แว่นไอ้สัสอ่าโอเคงั้นก็ไปดูรอบที่สองได้เลยนะครับรอบที่สองที่ทำสำเร็จนะเออ <laughs> อุ้ยเอาผมไม่คิดว่าน้องผมจะตาย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันหลุดได้นะทุกคนคือผมเล็งไม่โดนคือผมไม่คิดว่าโอเคโอเคทุกคนผมก็ขอโทษน้องมาแล้วนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคครับทุกคนก็มาลองใหม่อีกทีนะครับก็ skill จะมีตามนี้นะนี่แล้วก็ลากแล้วก็ทุ่งแล้วก็เอ้าว้าวทุกคน <laughs> เมื่อกี้มันว่าวไอ้เหี้ยชิบหายเมื่อกี้มันว่าวครับทุกคนเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันว่าวผมไม่ได้ตั้งใจเล็งปั๊บแล้วก็หัน โอ้มันสูงเกินแล้วก็ตามด้วย เอ่อ คือ <laughs> มันว่าวอะทุกคนผมแนะนำให้เป็นชิปสีฟ้าแต่ว่าผมทำสีเขียวจนชินแล้วอ่ะ คือทุกคนคือถ้ามันหลุดใช่ไหมถ้ามันหลุดแบบเหมือนเมื่อกี้ให้ต่อด้วย skill C ไปเลยคือที่ผมไม่อยากทำก็คือเดี๋ยวน้องผมเดสมอลเล่นะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ให้ดูอีกครั้งนะครับทุกคน ไปดูรอบต่อไปได้เลยทุกคน นี่ทุกคนเอา skill นี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นให้ตรงด้านด้านซ้ายเลยทุกคน เว้ย ไอวีนตะไลเดี๋ยวกูก็ฆ่าแม่ง <laughs> ฆ่าหัวแม่งยิ่งเสียเยอะอยู่ อ่ะคอยดูอีกคลิปไอ้ทุยคอยดูนะคอมโบที่สองของผลมังกรนะครับ แบบนี้นี่ก็ขี่แดงนะแต่ถ้าทุกคนแบบว่าถ้าสมมติยิงไปปั๊บใช่ไหมทุกคนต่อใน skill C ได้นะครับแต่เดี๋ยวน้องผมตายไม่เอา เอาไอเวนนี่แต่ก็ฆ่าแม่งเอาย่างย่าง แม่ง เดี๋ยวก็ฆ่าแม่งเลย เดี๋ยวน้องผมตายครับทุกคน เดี๋ยวน้องผมตายครับทุกคน อ่ะ เพิ่งพูดเมื่อกี้เดี๋ยวน้องผมตายแม่งฆ่าตัวตายแบบ สงสัยอยากให้ฆ่าหัว โอเคนะครับทุกคนก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับซึ่ง อ่าก็ในมือถือนะครับทุกคนก็มันจะยากหน่อยนะ สำหรับคนที่หัดจนชินแล้วก็ก็จะง่ายอ่ะเออจนกดจนชินอ่ะเออก็จะง่ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนก็ <sighs> Goodbye นะครับทุกคนเอ้ยเอ้ยมันจะแกล้งนั่นไง โอเคทุกคนบ๊ายบายครับ